สวัสดีจ้าพี่น้องยินดีต้อนรับสู่ช่องยายไทยไทยพี่น้อง วันนี้ยายไทยไทยจะมาทำอะไร ผัดผักเพื่อสุขภาพอีกแล้วพี่น้อง น้ำมันหมู เฮ้ เป็นน้ำมันหมู สุขภาพพี่น้อง วันนี้ผัดผัก ยายไทยจะผัดผักเด้อพี่น้องจ๋า กระเทียมกระเทียมนี่ไหนกระเทียมเรียบร้อยกระเทียม วันนี้ก็จะมีผักสารพัดพี่น้อง โอ้ยวันนี้พี่น้องจ๋าอากาศดีดีบ้านยายไทยไทย16 องศาพี่น้องแดดจ้างปัง แดดดีดีจริงๆนะน้ำซุปก็เสร็จแล้ว น้ำซุปแล้วก็ได้ผัดผักใส่กระเทียมเยอะๆพี่น้องเพื่อสุขภาพ เทียมหอมๆ เจียวหมูสักนิดนึงให้มันหอมๆพี่น้องหมูสามชั้นวันนี้ยายใช้หมูสามชั้นพี่น้อง กินผักแบบข้าวน้อยๆพี่น้องแต่เน้นกับข้าว แต่เราเน้นผักพี่น้อง กระเทียมก็ได้ที่แล้ว ใส่ผักลงไปเลยพี่น้องมีทั้งบรอกโคลี่แครอท พริกหวาน หวาน เห็ดหูหนูพี่น้องเห็นไหมผัก ใส่สารพัดผัก ตามด้วยน้ำซุปสัก2 ช้อน 3 ช้อนหรือจะ4 ช้อนก็ได้ เพื่อ นัวเนาะเพื่อความนัว เนาะผักตอนนี้ผักมันถูก ผักที่บ้านยายตอนนี้มันถูกพี่น้องเนี่ยก็คือผักที่มันถูกที่มันลดราคา เนาะเพราะว่านี่มันเป็นวันเสาร์ ของลดราคาเราก็กินในนั้นพี่น้อง ตามด้วยผงฟรุ้งฟริ้ง น้ำตาล อันไหนมันถูกเราก็กินผักพี่น้องมันก็มี เขาเรียกอะไรอะสุขภาพเนาะเพื่อสุขภาพใส่น้ำตาลนิดนึง ใส่เกลือป้องกันไอโอดีนให้รสนัว รสนัวรสแซ่บ ใส่แครอทใส่พริกหวานที่เราชอบอะไรเราก็กินอันนั้นนะพี่น้อง เพราะเราจะได้อรรถรสเนาะ ชอบบรอกโคลีเราก็ใส่บรอกโคลี มันมีอะไรก็ใส่พี่น้องจ๋า น้ำซุปอีกนิดนึง เอาผักมันเยอะเอาใส่ไปเลย นิดนึงเราก็จะได้เราประมาณนี้ นะ ไว้ นี่มัน วันนั้นเขาเรียกอะไรนะ ยายอะ ไม่มีกระทะประเทศไทยอะพี่น้อง มีแต่กระทะของเขาบ้านเขาเนี่ยมันหูมันจับยาก หูมันไม่เหมือนหูยาวๆเหมือน กระทะของยายเนาะ มันก็เลยเป็นอะไรที่แบบไม่ค่อยสะดวก ปกติแล้วถือไปแล้วมันก็ จะได้อันนี้ได้ ปรุงรส ฝาเขียว น้ำมันหอยใส่มาเลยเอ้พี่น้อง จะได้ประมาณนี้ ผัดผัก มะเขือเทศ4ลูก ใส่ลงไปเลย วันนี้ก็จะมีผัดผักแล้วก็มีไข่ เจียว กินคู่กันพี่น้อง คงจะอร่อยเหาะเลยแหละทีนี้ คิดว่าคงจะอร่อยจริงๆนั่นแหละ แต่จ้า เราก็จะตามเขาด้วยเส้นแกงร้อนสักนิดหนึ่ง ใส่เขาให้เป็นพิธี เฉยๆ เพราะว่าของมันเหลือเนาะพี่น้องเราก็อย่าไปทิ้งเขา ใส่เข้าไปเลย มันก็จะได้ประมาณนี้พี่น้อง เราก็จะได้ เราก็ชิม ขาดเหลืออะไร เราก็ได้ พี่น้องเอ้ย perfect เรารอสุกพี่น้อง รอมะเขือเทศ มันจะได้หน้าตาผัด เราเน้นกินผัก ยายเน้นกินผักพี่น้องเนาะ เรากินผักพี่น้องจ๋า ช่วงเย็นๆ แล้วก็ปล่อยให้เขาสักนิดนึงเนาะ มันก็จะได้ประมาณนี้พี่น้อง นะคะ โอเคนะคะพี่น้อง เข้ามาแล้วฝากสับตะไคร้ใบกระดิ่งให้ยายด้วยเด้อจ้าพี่น้องจ๋า ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้า สับตะไคร้ใบกระดิ่งให้เด้อ ขอบคุณค่ะ เข้ามากดติดตามดันๆ ให้ยายไทยๆ ให้ถึงซับเร็วๆ นะจ๊ะพี่น้อง ขอบคุณเด้อ กับผัดผักรวมมิตรกับยายไทยๆ เห็นไหมคะพี่น้อง น่ากินบ่ นี่ น่ากินไหม น่ากินไหม มันก็จะได้ประมาณนี้นะพี่น้องนะ โอเคค่ะ สั่นตะไคร้ใบมะกิ่งนะเด้อจ้า จวดๆ กับยายไทยๆ พี่น้อง ช่วยกันค่ะ ช่วยกันเนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้า